ยินดีทั้งวงการหมากคิมควงแขนหาบของหมั้น พิธีแบบนี้มีคู่เดียวในไทยแห่ยินดีทั้งวงการหมากคิมควงแขนหาบของหมั้นเข้าเรือนหอใหม่แล้ว ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับงานแต่งงานของคู่พระเอกหนุ่มหมากปริญกับว่าที่เจ้าสาวคิมเบอร์รี่ที่ตอนนี้กำลังนับถอยหลังอีกแค่ 4 เดือน โดยงานแต่งงานจะจัดขึ้นในเดือนกันยายน 2566 ล่าสุดทั้งคู่คิมเบอร์รี่หมากได้อวดการ์ดแต่งงานที่ตอนนี้เสร็จแล้ว บอกเลยว่าโมเมนต์นั้นสัมผัสได้ถึงความสุขของทั้งคู่จริงๆ เพราะดูเหมือนว่าถูกใจทั้งคู่มาก แค่เห็นครั้งแรกทั้งคู่ร้องว้าวทันที นับถอยหลังเหลือเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์สำหรับคู่รักซุปตาน้อยสีหมากปริญและคิมเบอร์รี่แอนเทียมศิริก็เตรียมจัดงานวิวาห์สุดยิ่งใหญ่เริ่มต้นชีวิตคู่กันอย่างเป็นทางการ โดยทั้งคู่จะเข้าพิธีวิวาห์ในฝันที่เลคโคโมประเทศอิตาลี ในวันที่ 14 กันยายน 2566 ที่จะถึงนี้ ล่าสุดเช้าวันนี้ 26 สิงหาคม 2566 คู่รักหมากคิมได้ทำพิธีหมั้นผูกข้อมือแบบทางเหนือ ต้อนรับสะใภ้เมืองเหนือที่เรียกกันว่าวันแต่งวันดา เรียกข้าวเอาขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวแบบพื้นเมืองเหนือ ทั้งนี้ยังทำพิธีบวงสรวงเข้าบ้านใหม่ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนย้ายเข้าอยู่ และนี่ก็คือเรือนหอหลังงามของทั้งคู่ โดยบรรยากาศสุดแสนจะเรียบง่ายอบอวลไปด้วยความรัก มีครอบครัวคนสนิททั้งในวงการและนอกวงการ ตบเท้าร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย